กินไหม เอาไหม
ผมก็กะจะพูดคำนี้เหมือนกันนะ
เอามีอะไรกินบ้างเอาง่ายๆไม่ต้องกินไม่ยากเด็กวัดกินอะไรก็ได้
เอาพี่กิน ถ้าพี่เป็นเด็กวัดนี้ของประจำนี่ต้อง ผัดถั่วงอกเนี่ยผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้
มีถั่วเขียวไหมอยากกินถั่วเขียวมากกว่า
อ๋อ เดี๋ยว
ถั่วเขียวต้มอะไรเงี้ยอยากกิน
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าถั่วงอก
อาหารทะเลมีอาหารทะเล
อะไร
เอาต้มยำบางแสนน่ะ
กินจักไก่เลย
กินปลาก็ได้ปลา
นี่เราป่วยไข้อ่ะป่วยไข้อะไรอ่ะมาชัยนาทเลยเขามีสัพพยา
อะไรอะ ทำไมอะ
กินใกล้ๆดีกว่านะ
ไม่มุกอย่างนี้คิดไม่ได้กูอะ
โอ้
ไอ้งง
มาทางสัพยาใช่ไหม
เออ
งงกับพยา
จ้า
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยผมก็ผ่านมาเหมือนกันเฮ้ย
อยากกินอาหารป่า
อะไร
ฤาษี มีไหมมีฤาษีกินไหม
มันหาไม่ได้เลยพี่
ไปหาซื้อแดกเอา ฤาษี
โอ้พี่ผมสนิทกันมากเลยเนี่ยพี่ชายเนี่ย
มึงผ่านอะไรมา
ผมผ่านอินบุรีมา
อินบุรีอะไรกินอะไร
กินข้าวมา
บุรี
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยผมกินข้าวมา
นี่
อ้าว
ผ่านอินบุรีมาด้วย
ยอ
กินข้าวกับอะไร
เอาพี่
ที่นี่แหละจ้ะ
กินข้าว
กับ
กับ
มาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยัง
บ้านของเรา อยู่นานแล้วจ้ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ไม่ได้
ครับผม
เป็ด
อยู่ที่นี่มาก่อน
กับ
จ้ะ
เป็ด
พี่เล่นตลกเยอะทุกทีเลย
อุ้ย
ไหนกัน
โอ้
ตกใจเลย
แม่อยู่ไหนเหรอโอ้แล้ว
แม่อยู่ไหนครับคุณมังคยอแล้วครับ
ไปไหนกันน่ะเมื่อ
นี่อยากจะกินอะไรบอกฉันเลยนะเดี๋ยวฉัน
เดี๋ยว
อะไรก็ได้เอาที่
ทำให้พี่กิน
อะไรอะไรเนี่ยแกเนี่ยไม่โทษเลยมันอะไรเดินไปมาเนี่ย
ง่ายๆนะ
นี่
เพิ่ง
ไปมันไหม
อะไรจ๊ะ
นึกได้แล้วเนี่ย
สวยยังเลย
ผมเห็นไม่ได้เลยครับผมอ่ะ
พี่น้องมันเหรอ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เป็นน้องสาวจ้ะ
มีแฟนยัง
ยังไม่
เอ้าเฮ้ย อย่าพี่น้องผมแค่พาย ห่วงอะไรนักหนาเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้เลยครับผมห่วงน้องผมมากเลยครับ
นี่น้องมึงมาเนี่ย
ผมน้องจริงๆนี่ก็ ไปสิ
อะไรกันนะบางราย
เดี๋ยวก็ตีเลย
โอ้โห
อ๋อจ้ะจ้ะ ดูสิฉันเจ็บนะบางรายทำอะไรเนี่ย
ไอ้บางราย บ่ายแล้วมึงมาห่วงกูมึงนึกว่าเขาจะมาทอดรูปร่างกูไง
นี่สองคนหลังไม่เห็นปัดเห็นป้องเลยพวกมึงเนี่ย
โอ้
ทำอะไรลูก
ยงั้นปล่อยให้รถเฉียวเอา
แม่ คือ ผมตามน้องไปที่ตลาดมานะครับ
สวิงช็อตได้แล้วเอาไปเลย
แล้วก็ขากลับก็เลย มีของขวัญมาฝากแม่ด้วยนะครับ
ทำไมจะต้องลำบากล่ะลูกแม่ไม่ต้องการอยากจะได้อะไรทั้งนั้นแหละ
ก็ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดเลยนะครับแม่
อะไรล่ะ
ถ้าแม่เห็นแล้วแม่ต้องดีใจมากอยู่ทางด้านขวามือแม่นะครับแม่หยิบเองเลย
ขอบใจแล้วกันนะลูกนะ
จ้า
ของขวัญอะไรกันเนี่ย
ลูกมังคยอ ขอกราบเท้าท่านแม่นันทยาด้วยครับ
มังคยอ
สวัสดีครับ
แม่ผมครับ
มังคยอลูกแม่
ท่านแม่
แม่ผมครับ
เป็นไงบ้างครับท่านแม่นันทยา สบายดีหรือเปล่าครับแม่นันทยา ลูกมังคยอ กลับมาหาแม่นันทยาแล้วนะครับแม่
แม่ดีใจลูก
วันนี้นะ ลูกตั้งใจ อยากจะกลับบ้านมากราบเท้าแม่นันทยา กราบเท้าพ่อมังรา ตอนนี้ลูกกำลังจะได้ทำตามที่ท่านพ่อท่านได้ปรารภเอาไว้ นั่นคือ ลูกเรียนจบ และสักวันหนึ่ง อีกไม่นานนี้ ลูกมังคยอคนนี้ จะต้องเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ให้เหมือนกับท่านพ่อมนราให้ได้ แล้ว ตอนนี้พ่อมนราอยู่ที่ไหนล่ะครับ